ครับ เสียดายมากนะครับ เสียดายที่ไม่ได้มาทัน พี่กับน้าเขาเก็บมะระจีน ถ้ามาทันตอนที่ยังไม่ได้เก็บนะครับ ลูกมะระจะห้อยเยอะแยะมากมายเลยครับ ไปดูในสวนกันนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้าๆนะครับ คลิปนี้มาอัปเดตแปลงมะระจีนของน้ากันนะครับผม เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับผม นู่น สวยไหมครับ ห้อยรุงรัง ห้อยแบบสวยจริงครับ ด้านบนก็เริ่มที่จะ นี่นะครับ ด้านบนก็เริ่มที่จะร่มแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็ทำงานสบายนะครับ ด้านบนร่มแล้วก็ไม่ร้อนนะครับผม ดูลูกนะครับ นี่ ขยันจริงๆเลยครับ ทำงานคนเดียวถือว่าสุดยอดจริงครับ สุดยอดมากนะครับผม แต่ในช่วงที่มีผลผลิต แฟนของเขาก็มาช่วยห่อช่วยดูลูกที่ อพอที่จะเริ่มห่อแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้แกดูแลคนเดียวนะครับ ทำคนเดียว ผมได้มาถ่ายให้เพื่อนๆวีๆได้ดูไปแล้วในคลิปแรกๆนะครับ ย้อนกลับไปดูกันได้นะครับผม คลิปนี้มาอัปเดตให้ดูนะครับ ความสวยงามของแปลงมะระจีนนะครับ นี่นะครับลูก ดูว่าลูกไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าเอาจริงๆลูกไซส์ประมาณหนึ่งโลเลยนะครับ นี่นะครับ เยอะจริงครับ เดี๋ยวจะเยอะกว่านี้อีกนะครับ เพราะว่าดูลูกนะครับ นี่ที่ยังไม่ได้ห่อนู่นนะครับที่ยังไม่ได้ห่อ เยอะจริงๆครับผม นี่ดูไซส์นะครับ นี่เทียบกับมือผมนะครับ นี่ ยาวแค่ศอกนะครับ เยอะจริงครับ เยอะมาก อ่า ถ้าเพื่อนเพื่อนพี่ๆคนไหนได้ติดตามคลิปที่ผ่านมาของผม ก็ผมได้บอกในการบำรุงดูแลรักษาด้วยนะครับ แล้วก็มาในช่วงนี้ วิธีการดูแลบำรุงรักษาก็แตกต่างกันไปนะครับ ก็จากที่แรกๆบำบำรุงเถาบำรุงต้น มาคลิปนี้ก็จะไปเน้นหนักในส่วนของผลนะครับ บำรุงผล บำรุงลูก บำรุงยอดให้แตก ไปเรื่อยๆนะครับ ง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่าแตกยอดดี ก็จะมีผลผลิตที่เยอะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ยอดนิ่ง ผลผลิตก็จะจบแค่นั้นนะครับ สำคัญนะครับ การดูแลยอดเพื่อให้ยอดเดิน ถ้าเกิดว่า ยอดหยุดผลหยุด เพราะว่าผลของเขาจะออกที่ข้อนะครับ ที่ข้อของ อ่า ข้อของเถานะครับ อย่างประมาณนี้นะครับ นี่ ยิ่งเถาไป เถาเลื้อย ก็ยิ่งมีผลยิ่งมีลูกเยอะนะครับผม ก็มาชมกัน เรื่อยๆนะครับ พามาชมสวนมะระกันนะครับผม รายละเอียดการให้ปุ๋ยให้น้ำก็อยู่ในคลิปที่แล้วนะครับ ก็ ไม่ได้มีอะไรเยอะมากมายนะครับ แค่เอาใจใส่มันดูแล มันเช็คแมลง มัน เช็คตัวยอดเดินไม่เดินหรือว่า ผล เล็กใหญ่ยังไงก็บำรุงดูแลรักษา เป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ นี่ตรงนี้เยอะจริงนะครับ นี่นะครับ ขอเก็บภาพตรงนี้ไว้หน่อยนะครับ นี่ เยอะจัดนะครับ ไอ้ที่ไม่ได้ห่อก็ไม่ได้ห่อนะครับ นี่ ยังมีอีกเยอะ ดูแล้วมัน มันไม่ใช่แค่ประสบผลสำเร็จนะครับ มันได้เงินด้วยนะครับผม เอาจริงๆถ้าใครที่ศึกษาอยู่ คือมันได้เงินด้วยนะครับ และไม่ใช่ได้เล็กๆน้อยๆนะครับ เหงื่อที่เสียไป ผมว่าคุ้มครับผม เอาง่ายๆ นี่ขนาดลูกนี้ เฉลี่ยเลย ถ้าตอนนี้สมมุติว่าโลละสิบห้าบาท เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับ ว่าลูกละประมาณประมาณสองลูกกิโลนะครับ อ่ะเฉลี่ย แล้วมันเยอะจริงๆนะครับ นู่น ยาวไปด้านในนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนู้นนะครับ มีอีก ไปดูกันครับผม นี่นะครับ เยอะจริงนะครับ นี่ นู่นนะครับ อ่า แล้วก็ ถ้าใครสนใจนะครับ เม้นมาคุย เม้นมาสอบถามกันได้ ในส่วนของรายละเอียดผมอาจจะ บอกได้ไม่ตรงจุดกับในส่วนที่เพื่อนๆพี่ๆสงสัย เม้นมาถาม เม้นมาทักมาคุยกันได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้เพื่อนๆพี่ๆ เพราะว่าในส่วนของผมเอง ก็ไม่ได้มีข้อมูลในส่วนของมะระจีนเยอะมากมายนะครับ แค่มาขอ คำปรึกษาจาก น้าเขานะครับผม อนาคตอาจจะไม่แน่ ลองดูสัก สิบ ยี่สิบ สามสิบต้นนะครับ ตอนนี้ผมกำลังวุ่นวายอยู่กับถั่วพลูแล้วก็มะละกอ แฟงแก่ แล้วก็ตัวแตงโมนะครับในช่วงหน้าแล้งก็ ลงแตงโมไว้กินเดือนเมษาเล่นๆอย่างเงี้ยกันอีกนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูร่องที่สามกันนะครับอันนี้เป็นร่องที่สองนะครับผม สบายจริงครับร่มรื่นมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ต้องร้อนแดดอะไรเยอะมากมายนะครับเก็บอยู่ในที่ร่มเพราะว่าด้านบนเขาก็ เต็มไปแล้วนะครับไปดูร่องที่สามครับผม นี่นะครับร่องที่สาม ไม่ใช่ผมมาถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆดูว่า มันดกแค่ร่องเดียวนะครับผมไม่ได้เมคขึ้นมานะครับว่า มันดกแค่ร่องเดียวนะครับ มันดกทุกร่องนะครับที่พี่เขาที่น้าเขาปลูกนะครับ มันเยอะจริงๆครับผมนี่ แล้วแปลงนี้ไม่ได้มีการ แปลงเพศไม่ได้มีการผสมดอกไม่ได้แบบ ฉีดฮอร์โมนผสมเทียมไม่มีนะครับ บำรุงด้วย น้ำมูลหมู น้ำขี้หมูนั่นแหละครับ แล้วก็ปุ๋ย เป็นปุ๋ยสูตรเสมอล้วนๆนะครับผม แต่การบำรุง ในส่วนของผล จะมีการฉีดฮอร์โมนทางใบ เพื่อเร่งผลนะครับเพื่อเร่งผลโต หลังจากที่ติดผลแล้วก็ ขยายผลกันนะครับ ขยายผลเร่งผลให้มันโตให้ได้ขนาด ไซส์ที่ตลาดต้องการนะครับ นี่ครับเยอะจริงครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าตรงนู้นนะครับเยอะผมมองแล้วว่าเยอะเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูอีก นู่น โอ้โห นี่นะครับ เยอะไหมล่ะครับ นี่ แล้วดู พื้นนะครับ นี่ เป็นตะไคร่เลยนะครับ กับ ผลของการใช้น้ำมูลหมูนะครับ โอ้แพ็กสามครับผม เถาเดียวนะครับ เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับนี่ ไม่ได้ล้อเล่นนะครับ เถาเดียวนะครับ เถาเดียวติดสามข้อสามลูกเลยนะครับ นี่แฝดแฝดสามกันเลยนะครับผม ไปดูร่องที่สี่กันนะครับ นู่น ร่องที่สี่ไม่มีทางเข้านะครับเดี๋ยวไปดูตรงนู้นก่อน ผมพาเดินดูแค่ด้านในนะครับดูด้านนอกดีครับ เหมือนกันนะครับด้านนอกก็เยอะนะครับ ไม่ใช่มีแค่ด้านในนะครับนี่ ดูสิครับ เยอะทั้งแปลงนะครับนี่ที่ยังไม่ได้ห่อนี่ เยอะจริงๆไปดูร่องที่สี่กันครับผมนู่น นี่นะครับ ฝีมือของคนคนเดียวนะครับ นู่น กำลังขึ้นตะข่ายอีกแล้วนะครับ นี่ร่องที่สี่ นู่นร่องที่ห้าร่องที่หกมีนะครับ เยอะ คลิปนี้ก็พามาอัปเดต ผมอาจจะพูดเยอะไป ขออภัยนะครับ ชอบส่วนตัวด้วย แล้วก็อยากมาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆได้ เห็น ว่าการปลูกมะระจีน ไม่ได้ยากอย่างที่คิด แล้วก็ผลดก ดกเกินความคิดของผมนะครับ อันนี้ถามว่าที่เห็น ไม่ใช่เพิ่งเริ่มห่อนะครับ เก็บแล้วนะครับ วันเป็นสามร้อยกิโลนะครับ เพื่อนเพื่อนพี่ๆลองคิดเอานะครับ ว่าวันละสามร้อยกิโล คิดเล่นๆ กิโลละสิบห้าบาท เฉลี่ยวันหนึ่งสามสี่ห้าพันเลยนะครับ หาที่ไหนได้ครับผม หาได้ตรงความขยันของตัวเองนั่นเลยครับ ยิ่งขยันเยอะ ยิ่งได้เยอะ คำพูดนี้พ่อผมเคยสอนมานะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ดีกว่า แล้วผมจะมาอัปเดต ให้ดู อีกคลิปหนึ่งเป็น อี พี สุดท้ายก็แล้วกันนะครับว่า รวมทั้งหมด ผลผลิตจะได้เยอะมากน้อยขนาดไหน แล้วก็น้าเขาจะตัดได้กี่มีด จนกว่าเถาเขาจะเฉา จนกว่าจะหมดอายุ การเก็บเกี่ยว โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ